วะละเกเนลเกฮาลเกดอปเวตมตุกคอเกกวาระนดอทฮาญัยเจดเฮเตวันตตตตึกซอรูราลตลฮกคละผาดโอหลคามอนตตตึกซอคายนะบัททอยาดาเดอินเดียพูพอดแกนอปาติเตกออดาคออินเดียเนอมัตติเวดากิจาพมุงมอนอพมุงนออดาคิซิเจนีโนอคัทวีเวดานอคัทติราคาทะเลกลุลุ่ยที่อยู่เราดิเนปอลเลเซอพมุงนอตชาเฮ ปาษานักเกินเนี่ยผมมจะซิวได้เลยแคมันเนาะแล้วตั้งคสานะเกดาตซอผาโอ้เราเราบทาคุ้เลบ้าเมนูคู่พาร์ตี้ไงขัดดีผมมึยกระจาได้ไปแล้วมันะผมมึงอยตานนโอคิเชียรนี้เดินลงมันเะวิบวับเดี๋เลกขกดวิเดยบ้านบุ้งบานดเยาดาเลยแต่พี่พาเฮ่พรอดาพาร์ตี้ดไงมันเาเ่อดาตระปัดกวาดมันะบ้าเมนูคู่นบ้าขัดีอ่ะผมมกจได้ไปแล้วมันเนา ปัญญาอะตาฮีกัูกปาเตเปัญญาอตาฮีกัูกปาเติพัเตลาเนาอตาผัวลามันเนาะเาเป็นงบามนูคนลอพมดีกัเนล้ก็อินเดียก็นีเกิดปัญญาดีกันเกิดาตกวพมเากิดเทนนิสนาะัลกวยดตกวและเทนนิสปัตตตเพื่อนเนี่ยมันอะูมดีกันเนี่ยเกิดปัญญาดีกันแล้วมีุตแล้วอิเดียก็หุ่นสัตว์ตออ่ะนนเนี nāne nī kēpātā pōrī kārā nāo nō pō jēmo nō, kōm nī nāo nō pōrī lā nā mā nō pōrī lē mā, nā nō mā nō pōrī lā, tā tā nī sā nī jē wā rī nā nē, nō nē nāo nō pō jēmo, bā tēr jā jā nē nēmo nō lētā kē hūtā rā, bā pē pē nē, ā kē chā kē

ลูกไคว่ทาเพยดอน่ะเนเนี่ยเก็บไปยังติกันน่ะเนก่อน่ะผมเมื่อมะเนาะคําเนี่ยนอนน่ะผมเมื่อล่ะนอนน่ะผมเมื่อเชพูดสะดาดอบาเตเต้ขอไปละอเมทาเกชิดออะเตเอดอเตเวลออผมเมื่อเชว่ะเอดอเตเวลคือชื่ออะไรกระจ้าเราจะจั๊นกันหมดเลตาริขุดอะตาตึหมดว่ะขาติว่าผมเมื่อเนาะขาติว่าผมนี่กันละเลดปุ่ยโตตะเกรับวันนั้นแล้วพลอซูจิล่ะเกดน่ะกิลาผัดโตด้วยกันหมดนะพูดสะดาดอแต่เราชมว่าน้องเบลอว่ะหมดนะ นากุตตาเด็ยาสิกอรเด็กเต๋อเดันตุยจ้จ้าเนี่ยบอกบ้างกุตาตาเขาสใครดาะยาสิกอรนั่นูบ้าเด็กยึดเพื่อไอ้สาสซีโกมันเนาะบ้นมึคนละผมมึงก็ชัดเต๋เต๋อาะเดขัดตีวันจึงลตาตุ่งเนาะขอบดูแลปอดเต๋อแล้วอ้อผมมึงเจออ้อผมมึงล่าไว้กันหน้าไว้กันม่อไงเนาะขัตีไว้ได้ไหมกุตาตาเดาเกวตาตาอือก็สอดผาด้อมันภาษาหนักเคเนี่ยเดือดปอดบ้ามึงบ้านตาเดืพันเนี่ยเดือดแล้พ่อหรือหมองพันที่ใหญ่เนี่ยเดือดปัสติสินเนี่ยเด 對那我搭 taxi 坐的可以的一大這麼 several 的就是一個也在這邊的這件能不能都都過來呢我去去去過來的